ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พี่กี้เพิ่นเจ็บหู จะว่าหูเพิ่นเป็นหยัง หูไข่หูบวมข้างหนึ่งพุ้น ยังบ่ลืมหน้าที่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ลืมหน้าที่หาหมัดหาเม็ดให้น้อง <laughs> คอปเตอร์ก็มัก เพราะเป็นหยังอยู่ดี สวยๆ ก็อันอยู่อันนั่นลูก นั่งลง นั่งลง สวยๆ นั่งลง นั่ง นั่งไหมล่ะ โอ้ย บอกจั่งซี้บ่นั่น นี่ นี่ก็อันนั่น ยังว่า โอ้ย ย้านแต่อันป้าฮักผู้อื่นหลาย กี้ ค่ะ บ่ได้เอาอันนี้มา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นางกี้ก็หูเพิ่นนั่น หูเจ็บ พ่อแม่พี่น้อง หูบวมข้างหนึ่งพุ้นน่ะ ว่าสิได้เจาะได้นั่นให้ อัน เมือง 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 ป้าตุ้ยสิเอาอันน้ำพ่อปู่ทาให้ลูก นี่น้ำพ่อปู่ศรีสุทโธ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำดี อ่ะ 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 ลูก โอ้ หาย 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 นางกี้หาย อย่าไปสะบัด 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 นี่น้ำพ่อปู่ศรีสุทโธ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ ป้าตุ้ยก็บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อ อ่ะ อ่ะ หาย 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 ทาให้นางกี้แล้ว หาย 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 อย่าสะบัดลูก อย่าสะบัด บ่สะบัดดอก สิสะบัดเฮ็ดหยัง อย่าทา เออ น้ำพ่อปู่ น้ำพ่อปู่ น้ำพ่อปู่ทาให้ลูก เออ เดี๋ยวก็สิได้หาย เดี๋ยวก็สิได้เซา ใส่ป้าตุ้ยเมืองใกล้ๆ นะมา มาเมืองป้าตุ้ยเมืองนะ โอ้ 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 ค่ะ เอาน้ำพ่อปู่ศรีสุทโธทาให้นางกี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อ่ะ อ่ะ ป้าทาให้แล้วค่ะ หายลูกหาย ยุบเซาหาย เนาะ นางกี้ เออ ซอยป้าแหน่เด้อ ให้คนมาเบิ่งคลิปป้าหลายๆ เออ ให้คนเบิ่งคลิปป้าหลายๆ เด้อลูกเด้อ เซาแล้วบ่ได้ อัน สิบ่ได้เจ็บ บ่ได้ปวด เออ สิบ่ได้เจาะลูก บ่ได้เจาะ บ่ได้เจาะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย ตะเลียดตนสาด หูเป็นลูกโป่ง อีพ่ออีแม่เอ้ย หูเป็นลูกโป่ง เนี่ย ว่าตะเลียดตนสาด นี่หมาผู้ฮู้ตัวนี้ นางกี้ เออ จาก
เม่นกัดมันหรอก มัน เออ อันเกามันควัดมันนั่นหลาย อัน
หมาผู้ฮู้ หมาผู้ดีตัวนี่ นางกี้นี่ เออ ตะเลียดตนสาด <laughs> หูเป็นลูกโป่ง พ่อแม่พี่น้อง เอ้า ใส่อีกจักหน่อย เออ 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 หาย หาย หายลูก หาย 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 พ่อปู่ พ่อปู่เอ้ย ซอยนางกี้แหน่เด้อ ให้หูนางกี้เซาแหน่ พ่อปู่เอ้ย ให้หูนางกี้เซา อย่าให้ถืกเจาะ เออ มันเจ็บ แค่นี้ก็เจ็บแล้วเนาะลูกเนาะ โอ้ย นางกี้ เออ ป้าตุ้ยกระปี๋ก็เพิ่งคึดออก คึดได้นี่แหม เออ ป้าตุ้ยกระปี๋เพิ่งคึดได้ยังวะ อ้าว ที่นี่หายแล้ว หายแล้ว อีกมื้อสองมื้อก็เซาดอก เออ ป้าตุ้ยกระปี๋ก็เป็น
เขาทำเจาะทำหยังให้มันไป
บ่ ตุ้ยมาตะเวน บ่ทันได้เจาะดอก คันเจาะก็คือสิมาเป็นจั่งซี้
เดี๋ยวมันต้องซื้อเข็มซื้อหยังมาเก็บว่าเจาะ ให้บักทอกเจาะให้มันว่าซั่น แม่ก็เข้าห้อง
อันเจาะก็ต้องมียาชายาหยังทาให้มัน บ่มียาชายานั่นเฮ็ดจั่งใด เจาะสดๆ มันก็สิบ่เจ็บ เลือดต้นสาด
ไปยาหมองทาให้มันไปหาหมอมันได้ยาไหนมาบุ
เลือดต้นสาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมาผู้ดี หมาผู้ดี นางกี้ หมาเรียบร้อยจ้ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
มึง
คิ้วก็ขาว ขนตาก็นั่นแล้ว พุ่น พุ่น ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้ายใหญ่ ผู้ฮ้ายเขต พุ่น ผู้ฮ้ายเขต ดื้อหลาย ดื้อ เออ นี่ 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่นก็เอาละ นี่ อยู่ซื่อๆ กัน อันนี่ก็ย่างมาหาเอื้อย ให้เอื้อยเฮ็ดให้ พ่อแม่พี่น้อง หาหมัดหาเมนให้กัน กัดให้กัน นั่นก็มีแฮงตั๊ว พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ล้มปางงางลง <laughs> หลับท่อนตั๊ว พ่อแม่พี่น้อง พุ่น เฮ็ดให้น้อง พ่อแม่พี่น้อง หาหมัดหาเมนให้น้อง ตะกี้ละบ่ถืกกันเด้ เห็นน้องนี่ เว้ย ฮ้ายน้อง ซังน้อง บ่มักน้องเด้ บัดทีนี้อยู่นำกัน อยู่นำกันทุกมื้อเข้าลึงเข้าหลายมื้อเข้านั่น ฮักกันตั๊ว พ่อแม่พี่น้อง ฮักกัน ฮักน้อง เออ พุ่น เจ้าของก็หูเจ็บ หูนั่น หูบวม หูเป็นลูกโป่งอยู่ก็บ่ได้ อันละทิ้งหน้าที่ล่ะ เพีย หาหมัดหาเมนให้น้องพุ่น บักน้องก็ โอ้ย มีแฮงพุ่น พุ่น พ่อแม่พี่น้อง ถ้าคอยเบิ่งได้พุ่น พุ่น เอื้อยเพิ่นหาให้ เดี๋ยวจักหน่อยก็ล้มปางงางลงซั่นเด้ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ พุ่น ตาสิมืนบ่ขึ้นแล้ว เออ ตาสิมืนบ่ขึ้นแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ตาสิมืนบ่ขึ้นแล้ว พุ้น ใหญ่เพิ่นใส่หาหมัดหาเมนให้ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง พุ้น โอ้ย คอปเตอร์ก็อัน พุ้น เพิ่นมีแฮงตาอันสิมืนบ่ขึ้นแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ล้มปังงางลงตั๊ว เออ ล้มปังงางลง เพิ่นมีแฮง เพิ่นมีแฮงค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้น ละเมิง เออ เพิ่นมีแฮงหลาย โอ้ แต่สะ